สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข 99
ซีพีเมจิตอกย้ำนโยบายพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยสานต่อโครงการ ซีพี-เมจิ เทนไซ แคมป์ติวสดสำหรับน้องป.6 เข้าม.1 แคมป์แรกและแคมป์เดียวของประเทศ ภายใต้แนวคิด e-learning เปิดวาร์ปความรู้สู่ม.1 อย่างมั่นใจ เรียนแบบ Interactive ออนไลน์ครั้งแรกของโลก กับคุณครูผู้คร่ำหวอดประสบการณ์ 5 ท่าน 5 วิชา ในวันที่ 13-14 และ 20-21 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 700 คน สามารถติดตามคลิปการสอนย้อนหลังทั้ง 5 วิชา ได้ที่เว็บไซต์ www.cpmeji.com/mejitensai หรือ Facebook Fanpage www.facebook.com/cpmejitensai
โครงการ ซีพี-เมจิ เทนไซ นะคะ เป็นโครงการที่ทาง ซีพี-เมจิ เองเนี่ยริเริ่มมาปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ วัตถุประสงค์ตั้งต้นของการจัดโครงการนี้ก็คือ ต้องบอกว่า ซีพี-เมจิ เนี่ยเรามีโครงการที่ทำให้กับกลุ่มคนในสังคมมาโดยตลอดนะคะ เพื่อจะตอบในแง่ของปรัชญาของบริษัทที่เรา ตั้งไว้ว่า นมดีเพิ่มคุณค่าชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่เรียกว่าเป็น ไม่ใช่โครงการในเรื่องของทางด้านการขายนะคะ เป็นโครงการที่ทำให้กลับไปสู่สังคมเนี่ยมีหลากหลายโครงการ แล้วก็หนึ่งในโครงการนั้นที่เราทำอย่างต่อเนื่องก็คือโครงการที่เป็นด้านการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ก็คือชื่อโครงการ ซีพี-เมจิ เทนไซ คือเราเชื่อว่า เด็กทุกคนเนี่ยค่ะมีเรียกว่ามีอัจฉริยภาพในตัวเองนะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะค้นเจอความถนัดของตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะ ก็เลยเป็น ชื่อที่เราเอามาตั้งเป็นชื่อของโครงการนี้นะคะ แล้วก็เราตั้งใจที่ว่าอยากจะให้โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาหรือสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับเด็กนะคะ แล้วเราก็โฟกัสไปที่เด็กในระดับชั้นประถมศึกษา เพราะเรามองว่า จริงๆ ตอนนี้ ในบ้านเราเองก็มีหลาย ๆ ที่หลาย ๆ องค์กรที่หลาย ๆ บริษัทที่ทำโครงการเกี่ยวกับการศึกษา แต่ว่าก็จะไปโฟกัสที่เด็กในชั้นมัธยมตอนปลายที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่ว่าเรามองว่าจริง ๆ แล้วเรื่องของการศึกษาเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนยังเล็ก ๆ แล้วก็คิดว่าช่วงรอยต่อที่สำคัญมาก ๆ อันหนึ่งเลยก็คือช่วงประถมที่จะต้องขึ้นมาเป็นชั้นมัธยมนะมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ